สบายดีทุกคน มื้อนี้กุ้งนากะมีแนวน่าฮักน่าฮักเป็นตาแพงเป็นตาแพงมาให้ท่านผู้ชมได้รับได้ชมนำกันเนาะ นั่นก็คือ มีป่ะป๊า มาม๊า แล้วก็หมูจี้ ไอเบียเนาะ แล้วก็ญาญ่า ทั้งรู้ความทั้งฉลาดเลย
เบียร์นี่ฟังความก่อนหมู่นี่นั่งแม่บ่ให้ลุกโอเคแม่ให้นั่งก่อน น้ำผาก็ฟังความหม่ามี้ ปะปะยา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  sit ยายา ยายา sit sit good job good job ยายาตบมือส้มเสยยายาแน่ ไปได้ไหมเอาไปได้ไหม ไปได้ไหม โอ้ยเบียร์ใจให้บาน ไอ้เบียร์ใจให้บาน ไอ้เบียร์ใจให้บาน โอ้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  โอ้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 ไม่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  ไม่ ไม่ไม่ โอเคมามีไปทำงานหาสมองโอเค five hour มามีกลับบ้านโอเค มามีไปเฮ็ดงานหาสมองก็กลับบ้านแหน่มื้อนี้เด้อให้เบียร์อยู่เฮือนถามมามีเด้อ อามูจีคือกันยังบ่ อาป๊าป๊าอยู่เฮือนเบิ่งลูกอย่าเด้อมามี เด้อ สิบโมงมามีก็มาแล้วโอเคเอาข้อยายาขึ้นแน่
คริสต์มาสก็ใส่ได้บ่
โอ้ยงามหลาย ยางามหลายโอ้ยยางามหลาย เอ้ย
บ่เห็นเขาบ่
บ่บ่ได้อันนั้นนี่มันผามันเสร็จเอาให้ทิปมันสามสิบโอ้ยอุ้มแน่อุ้มแน่เอาอุ้มแน่โอ้ยพออุ้ม อะ ไปจี้ว่า
ผ่านไปแล้วกับการได้รับชมพ่อแม่อ้ายน้องของหมูจี้ หมูจี้มีความน่ารักอยู่บ่นี่ อันนี้เป็นชื่อหมูจี้เนาะ มื้อนี้หมูจี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.